ในการจัดงาน ยี่เป็งของเชียงใหม่นั้นเรา ร่วมมือกันในทุกภาคส่วน พื้นที่ก็ให้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ย จัดทั้งในเรื่องของสถานที่แล้วก็กิจกรรมประกอบต่างๆ 3 วัน 3 คืนนะครับ ทางททท.ก็ได้มามีส่วนร่วมในเรื่องของการส่งเสริมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ที่จะชวนให้คนอยากมาร่วมกิจกรรมอยากมาเที่ยวเชียงใหม่ครับ
ช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ ให้มาแอวเชียงใหม่กันนักๆเจ้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่เองนะคะ เราก็มีการจัดกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเสริม เราใช้ชื่อว่าต่อยอดแสงหลวง บวงสรวงมหาเจดีย์ป๋าเวณียี่เป็งนะคะ ก็เป็นการนำเอานวัตกรรมเรื่องของการแสดงแสงเสียงนะคะ Light and Sound นะคะฉายไปบนเจดีย์หลวงค่ะ จะให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเจดีย์หลวงเนี่ยเมื่อ 500 ปีที่แล้วเนี่ยยอดเจดีย์หลวงเป็นยังไง
ก็ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานยี่เป็งเชียงใหม่ที่จะมีงานตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายนทั้งริมปิงนะครับพร้อมกับคลองแม่ข่าด้วยครับ
ครับ ลอยกระทงมีทุกจังหวัดนะครับ แต่ถ้าลอยกระทงแล้วนึกถึงยี่เป็งเนี่ยต้องมาเชียงใหม่ครับ 7-9 พฤศจิกายน 2565 พบกันที่เชียงใหม่ครับ